จอดรถนอนเชียงคานครับ1วัน หรือวัดศรีคุณเมืองเชียงคานครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายโมงตรงนะครับ ผู้คนกำลังเข้าห้องพัก ส่วนนักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยเข้ามา ตอนนี้เดินเข้าที่พักใกล้ๆครับคำใดโฮมสเตย์อากาศของปลายฝนต้นหนาว ของเรานะครับ ที่เชียงคาน <laughs> ไหนดูไอ้คนน้อยอยู่ตรงไหนจ้าเอ๋โบกมือหน่อยค่ะ ปั่นจักรยานไปไหนคะ
จักรยานไปจ้า
โอเค บรรยากาศในวันนี้อากาศก็กำลังผ่อนคลาย แดดกำลังบดนะครับ ฝนไม่มี ร้านอาหารกำลังตั้งนะครับ โอ้โห มีแต่ร้านดีๆเลยเนี่ย บรรยากาศกำลังคึกคืนกลับมาอีกแล้วนะครับ ทุกคนที่จะมาเชียงคานก็วางแผนกันได้เลย บอกเลยว่ากำลังดี ปลายฝนต้นหนาว แม้กระทั่งห้องพัดลมที่มาพักก็ยังเย็นอยู่นะ ได้อยู่นะ ลองดูครับ โอ้พี่อยู่ข้างหลัง ตามกันมาแล้ว เบลอยู่ไหนเบลอยู่นี่ โอ้โห อะไรกุ้งเนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้างทางฝั่งซ้ายติดแม่น้ำโขง เยอะเลย ของกินเยอะเลยนะครับ ของขายก็ยังมี คนก็เริ่มมาเดินละ ผมว่าช่วงประมาณ1 ทุ่ม คนน่าจะเยอะเหมือนเดิม ไม่มีผิดเพี้ยน เพราะคนกำลังออกเที่ยวครับช่วงนี้ครับ จะไปฝั่งนี้โลก ข้างๆริมโขงเลย ทางเดินละแม่กับลูกไปก่อนละ เชเบล เชเบลหันหน้ามาดิ ก็ส่งเสริมให้คนที่ต้องการท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ออกมาได้เลยณตอนนี้ผู้คนกำลังพลุกพล่าน อากาศกำลังดี เหมาะแก่การท่องเที่ยว ช่วงนี้เดือนนี้นะครับ เหมาะมากเลย แซงก่อน บ๊ายบายแบบป้าหน่อยเชเบล นี่มาอีกแล้วอันนี้โอ้โหมา หลายรอบก็ว่าได้นะครับมาทีไรก็ไม่เคยผิดหวัง เชียงคานที่นี่ที่เดียวมันมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดก็ที่นี่แหละ มันอาจจะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าผู้คนเคยมาแล้วแต่ว่ามาทีไรก็มันไม่เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ไม่เหมือนเดิมยังไงก็คือผู้คนที่ไม่เหมือนเดิม ผู้คนที่มาก็คือเป็นกลุ่มใหม่ๆ กลุ่มเก่าก็มีบ้าง แต่ก็มาเหมือนเดิม ปั่นมาตั้งนานนี่แหละครับร้านในตำนานของเรา
ไปจอดตรงนั้น
กินทุกปี สบาย โอ้มาร้านโปรดแล้วค่ะร้านโปรดเป็นยังไงลูก
เย็นไหม
อร่อย อร่อย
ไม่โยนนะคะ มาเชิญ แต่ละคน ทางนี้ลูก เร็ว
มองทางซ้ายมองทางซ้าย
คนเยอะไหม มอไซค์นะคะ ใส่รองเท้าค่ะ มันจะลื่นนะนะ โอ้วิวนี้สวย
ถึงไหม
อ่ะบ๊ายบาย
จะไปไหน จะไปไหน
ไปตามน้ำ
จะไปไหน
แต่ก็มาสิ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง สวัสดีค่ะ ยกนมโชว์ นี่ยกนมนี่เนี่ย
บางครั้งก็ไม่คิดว่าจะมาเจอคนรู้จักนะครับที่เรามาที่คุ้นเคย แล้วก็อันนี้ร้านอะไรนะ เสวนา เสวนาริมโขงนี่ฮะป้ายตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
ไหนดูหน้าดูหน้า นี่ต้องกินจีกุ้งนะครับ อากาศยามเช้าก็จะมีพระนะครับมาใส่บาตร ซึ่งจะเป็นขนบธรรมเนียมของที่นี่ยามเช้าไปแล้วนะครับ